ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไทยเขาส่งผู้สมัครแค่ สองร้อยห้าสิบ เขตนะครับ พลังประชารัฐส่ง สามร้อยสี่สิบ กว่าเขต ผลการเลือกตั้งออกมา พรรคเพื่อไทยได้สสลำดับหนึ่งนะครับ ทั้งที่ส่งแค่ สองร้อยห้าสิบ สวัสดีครับท่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมไทยกรพลสุวรรณก็จะมา พบปะพูดคุยกับพี่น้องและก็ไขข้อข้องใจ ในเรื่องที่ผมเคยพูดไป เมื่อวันก่อน นั่นคือ ขอให้พี่น้องประชาชน ไม่ต้อง หวาดกลัวหรือวิตกกังวลกับการยุบสภา ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ผมทบทวนนะครับ ว่าจุดยืนของเราเนี่ย แน่นอนที่สุด และจุดยืนของผมก็แน่นอนที่สุด นั่นคือ การไม่ยอมรับกระบวนการสืบทอดอำนาจ โดยเฉพาะ เราเรียกร้องให้ปิดสวิตช์สวสองร้อยห้าสิบท่าน โดยทันที ซึ่งก็ต้องรณรงค์ต่อไปนะครับ แต่หากว่า เกิด สถานการณ์การเมืองพลิกผัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยุบสภาขึ้นมา จะทำอย่างไร ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะต้องมาพูดกัน เพราะยุบสภาแล้วก็ต้องเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยังให้สวเนี่ย สองร้อยห้าสิบ คน มาเลือกนายกรัฐมนตรีอีก ซึ่งข้อห่วงใยและข้อวิตกกังวลที่พี่น้องประชาชนได้ส่งข้อมูลเข้ามาก็ถูกต้องครับ เลือกแล้ว พลเอกประยุทธ์ ก็ได้เปรียบกับเพื่อนนะครับ มีสองวสองร้อยห้าสิบคน มาเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่ผมขออนุญาตทบทวนนะครับ บางท่านอาจจะลืมไป หรือบางท่านจำได้แต่ไม่ได้เอามาคิดวิเคราะห์ด้วย ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไทยเขาส่งผู้สมัครแค่ สองร้อยห้าสิบ เขตนะครับ พลังประชารัฐส่ง สามร้อยสี่สิบ กว่าเขต ผลการเลือกตั้งออกมา พรรคเพื่อไทยได้สสลำดับหนึ่งนะครับ ทั้งที่ส่งแค่ สองร้อยห้าสิบ เขต ทำได้ทำให้ได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้ในระบบบัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อสอบตกหมดทุกคน แต่พลังประชารัฐได้คะแนนเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากกว่าพรรคเพื่อไทย ได้สสเป็นลำดับสอง ได้สสบัญชีรายชื่อด้วย ลำดับสามก็เป็นพรรคอนาคตใหม่ นี่ผมทบทวนนะครับ หลังเลือกตั้งใหม่ๆ พรรคฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ย รวมเสียงได้สองร้อยห้าสิบสี่เสียงนะครับท่านอย่าลืมนะครับ แต่คณะกรรมการการเลือกตั้ง มาคิดระบบนับคะแนนใหม่พิสดารมาก ต่ำกว่าเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญกำหนดก็ให้เป็นสสเขาเรียกว่าสสปัดเศษ ปัดเศษไปนะครับสิบเอ็ดพรรคได้คะแนน ห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น นี่ได้สสพรรคละคน ทำให้คะแนนของพรรคอนาคตใหม่และพรรคเสรีรวมไทยรวมสิบเอ็ดคนนี่หายไปอยู่กับพรรคเล็กพรรคน้อยสิบเอ็ดพรรค ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยสิบเอ็ดพรรคนี่ก็ไปโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำให้คะแนนหรือจำนวนเสียงของสสนี่จากฝ่ายค้านได้สองร้อยห้าสิบสี่พลิกกลับไปเป็น ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐได้สองร้อยห้าสิบหก พรรค ฝ่ายค้าน ปัจจุบันจากสองร้อยห้าสิบสี่กลายมาเหลือสองร้อยสี่สิบสี่ เห็นไหมครับนี่คือจุดพลิกผัน พลังประชารัฐจึงตั้งรัฐบาลสวก็มาโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นนายกรัฐมนตรีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ในสภาผู้แทนราษฎร แต่หากเกิดการเลือกตั้งใหม่ จากการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะยุบปลายปีหกสามยุบต้นปีหกสี่หรือยุบปลายปีหกสี่ เหตุการณ์จะไม่เป็นอย่างนั้นครับ ผมจึงบอกให้พรรคการเมืองที่อยู่ ฝั่งประชาธิปไตยนี่ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ ไปจัดตั้งสาขาจังหวัดไปจัดตั้งตัวแทนจังหวัดให้เรียบร้อยเพราะอะไรครับ เพราะเราจะได้สามารถส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ให้มันได้ครบ สามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศ เพื่อไทยได้สามร้อยห้าสิบเขต ก้าวไกลก็ส่งได้ครบสามร้อยห้าสิบเขตพรรคเสรีรวมไทยก็ส่งได้ครบสามร้อยห้าสิบเขต ผลการเลือกตั้งไม่เป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ มีผู้ห่วงใย แสดงความคิดเห็นมาว่า เวลาเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ทำไม ฝ่ายรัฐบาลถึงชนะ ฝ่ายค้านชนะครั้งเดียวที่เชียงใหม่ นอกนั้น นครปฐมขอนแก่นกำแพงเพชรสมุทรปราการเนี่ย แพ้หมด ผมอธิบายอย่างนี้ครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ การเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศกับการเลือกตั้งซ่อมเฉพาะเขตเนี่ยแตกต่างกัน เพราะการเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศนั้น กระแสพี่น้องประชาชนจะมองไปว่าอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนการเลือกตั้งซ่อม เป็นการเลือกตั้งเฉพาะเขต ซึ่งฝ่ายรัฐบาลเขาก็หาเสียงเป็นนะครับ เขาหาเสียงว่า เลือกฝ่ายค้านไป ได้ชนะเลือกตั้ง นายกก็เป็นคนเดิม เป็นพลเอกประยุทธ์เหมือนเดิมเพราะนั้นเลือกสสฝ่ายรัฐบาลเถอะ เลือกแล้ว เวลามีปัญหา รัฐบาลจะได้ช่วย พี่น้องประชาชนได้ทันท่วงที แล้วก็มีการใช้อิทธิฤทธิอิทธิพลมีการใช้อามิตรมีการใช้จระบีเข้ามาช่วยให้ชนะเลือกตั้ง ตามที่ท่านที่เคารพทั้งหลายได้รับทราบกันอยู่แล้ว ดังนั้น จึงไม่สามารถ ที่จะเอาผลการเลือกตั้งซ่อม ไปเป็นตัวกำหนด ผลการเลือกตั้งทั่วไปได้ ผมมั่นใจนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ การเลือกตั้งใหม่หากพลเอกประยุทธ์ยุบสภาเนี่ย เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบนี่แหละ ฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยพรรค ประชาชาติพรรคเพื่อชาติหรือพรรคเล็กๆอีก ที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ย รวมคะแนนแล้วมากกว่า ฝั่งรัฐบาลแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกระแสอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ประชาชนอยากได้คุณหญิงสุดารัตน์เขาก็จะเลือกพรรคเพื่อไทยอยากได้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะเลือกพรรคก้าวไกลอยากได้ ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็เลือกพรรคเสรีรวมไทย กระแสนี้จะมากกว่า ไปดูฝั่งรัฐบาลสิครับ อยากได้ประยุทธ์เป็นนายกอีกไหมยังเกิดคำถามขึ้นในหมู่พี่น้องประชาชน อยากได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านจุรินทร์นี่เป็นนายกไหม นี่ยิ่งเป็นคำถามเป็น question mark ใหญ่มากเลย อยากได้คุณอนุทินเป็นนายกไหม สงสัยอยู่ครับ เลือกไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไร โดยเฉพาะ พรรคภูมิใจไทย กับพรรคประชาธิปัตย์ หนักมากนะครับในการเลือกตั้งเพราะอะไรรู้ไหมครับ ประชาชนจำได้ ว่าเลือกตั้งปีหกสองนี่หาเสียงไว้ไว้อย่างไร หาเสียงว่าไม่เอาการสืบทอดอำนาจ ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นเผด็จการ แต่พอหลังเลือกตั้ง ภูมิใจไทยก็พลิกกลับ ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ประชาธิปัตย์ก็หัวหน้าพรรคลาออก หัวหน้าพรรคใหม่ ขึ้นมาก็มาประชุมพรรคหามติใหม่ ก็มีมติว่าให้ไปร่วมรัฐบาล ซึ่งมตินั้นน่ะมัน เป็นมติที่หักหลังพี่น้องประชาชนซึ่งเลือกพรรคประชาธิปัตย์มา สามล้านเก้าแสนเสียงเนี่ย ท่านที่เคารพคิดดู คนที่เขาเลือกพรรคประชาธิปัตย์คนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเออประธานโทษครับเลือกพรรคภูมิใจไทยนี่ส่วนหนึ่งเนี่ย เพราะไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แต่สองพรรคนี้กลับไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เห็นไหมครับคนส่วนนี้เขาก็คงเลือกพรรคประชาธิปัตย์ หรือ เลือกพรรคภูมิใจไทยต่อไปไม่ได้ ก็ต้อง เทคะแนนกลับมาสนับสนุนฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายก้าวไกลหรือเสรีรวมไทย เห็นไหมครับคะแนนเสียงจำนวนนี้ผมมองว่า น่าจะมากถึงกึ่งหนึ่งของคะแนนที่เคยเลือกพรรคการเมืองเหล่านี้ในการเลือกตั้งปีหกสองนะครับ เพราะประชาชนรับไม่ได้หรอกครับกับการที่พรรคการเมืองไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัจวาจา เป็นการทรยศต่อประชาชนเขารับไม่ได้หรอกครับนี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยก็คือคนที่ ชอบพลเอกประยุทธ์ล่ะแต่ว่าเป็นแฟนพรรคประชาธิปัตย์ ก็จะมาดูว่าเอ้าจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์เอาจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่อยากต้องการให้ท่านจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าอยากให้ประชาธิปัตย์นี่ไปอยู่กับพลังประชารัฐนี่ จึงตัดสินใจหย่ากันนั้นเลยเลือกพลังประชารัฐไปเสียเห็นไหมครับคะแนนส่วนนี้ก็จะหายไปจากประชาธิปัตย์หายไปจากภูมิใจไทยด้วยหลักคิดนี่แหละครับคือ เป็นแฟนของประชาธิปัตย์เป็นแฟนของภูมิใจไทยแต่อยากได้ประยุทธ์เป็นนายกก็จะไปเลือกพลังประชารัฐ ส่วนที่เหลือจริงๆก็คือแฟนพันธุ์แท้ของประชาธิปัตย์นะครับหรือแฟนพันธุ์แท้ของภูมิใจไทยที่ไม่ว่าจะถูกกระทำย่ำยีอย่างไร ก็ ก้ำกลืนเลือกต่อไปเห็นไหมครับ คะแนนที่จะไหลออกมาจากประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยมันจะไหลไปไหนล่ะครับ ไม่มีทางที่จะไหลไปพลังประชารัฐแน่นอนมันก็ต้องไหลมาสู่ฝ่ายค้าน ผมจึงมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือภาษาตลาดก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แหละครับว่าเลือกตั้งใหม่ ในกระแสอย่างนี้นะครับ ไม่มีทางเลย ที่ ฝ่ายรัฐบาลจะได้เสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง อาจจะได้ร้อยกว่าเสียงหรือสองร้อยเสียงแต่แน่นอนครับไม่เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงแน่นอน ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แล้วมีคำถามต่อไปว่า แล้วพวกนี้เป็นรัฐบาลได้ไหม ได้ครับ ก็เอาเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนนี่มาบวก แต่รัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ยุบสภาเสร็จเลือกตั้งเสร็จได้คะแนนน้อยกว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ดันทุรังจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นสิครับเป็นรัฐบาลไป พอเปิด สมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยพรรคฝั่งประชาธิปไตยนี่พรรคเพื่อไทยพรรค ก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยนี่หรือพรรคอะไรก็ตามที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีประยุทธ์โดยทันทีเพราะมีจำนวนสสมากกว่าอยู่แล้ว มากกว่ากึ่งหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบหรือสามร้อยยื่นไปเลยครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจเลย ถึงตอนยกมือ รัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ย่อมแพ้ จะมีทางที่ไหนล่ะครับแพ้ก็ต้องลาออกไม่ลาออกก็ยุบสภาใหม่สิครับแต่กฎหมายนี่เขาบอกว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนี่ยุบสภาไม่ได้ ผมจึงค่อนข้างที่จะเชื่อและมั่นใจว่า หาก ฝ่ายพรรคประชาธิปไตยที่ไม่เอากับการสืบทอดอำนาจของเผด็จการนี่ผมเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยล่ะเพราะว่าไม่เอากับการสืบทอดอำนาจของเผด็จการประยุทธ์เนี่ย มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่ พลเอกประยุทธ์และเครือข่ายนี่ไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรอกครับเพราะไม่มีใครยอม ไปร่วมรัฐบาลเสียงข้างน้อย กลายเป็นว่าประชาธิปัตย์เสียอีก ภูมิใจไทยเสียอีกที่จะต้องมายกมือสนับสนุนฝั่งนี้ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจ ผมจึงบอกท่านที่เคารพเลยว่าไม่ต้องกลัวครับ หากประยุทธ์ยุบสภาแล้วเราจะเสียเปรียบ พี่น้องตั้งหลักเลย ถ้าพี่น้องไม่เอาการสืบทอดอำนาจ เดินเข้าคูหา ชอบคุณหญิงสุดารัตน์เลือกเพื่อไทยชอบคุณพิธาเลือกก้าวไกล ชอบท่านเสรีพิสุทธิ์เลือก เสรีรวมไทยชอบท่านวันนอเลือก ประชาชาติชอบ พรรคเพื่อชาติเลือกหรือชอบพี่จตุจตุพรของผมเนี่ยเลือกเพื่อชาติไป นั่นเองครับ แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรไปเลือกกันเยอะๆไปเลือกกันมากๆให้สสฝั่งนี้ มีเสียงมากกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงมากเกินไปเท่าไหร่ยิ่งดีครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับท่านที่เคารพไว้ไม่ต้องกลัวครับ มาลูกไหนเรายึดมั่นในอำนาจของประชาชน เราสู้ ปิดสวิตช์สวเราก็ทำจะยุบสภามาเราก็ไม่เลือกเขาสู้กันอย่างนี้แหละครับเอากันอย่างนี้ล่ะ ผมเชื่อมั่นว่า ชัยชนะ จะตกเป็นของประชาชนที่อยู่ข้าง ประชาธิปไตยในที่สุด วันนี้ผมขอลาท่านที่เคารพไปก่อนครับมีโอกาสจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ